อืม
ฮ่าฮ่าไหนดูสิถ้าผมเป็นทีมออกแบบผมจะทำอะไรบ้างกับห้องนี้อืมไฟแตกหนึ่งรูปหล่นหนึ่งทีวีเปิดเองหนึ่งเก้าอี้ขยับได้โอเค <laughs> โอ้ชุด อ๋อใช่อย่าลืมอย่าลืมประตูปิดเอง Fuck
อืม พูดปุ๊บให้ปั๊บจัดให้
ก็ได้ก็ได้ไอ้บ้าเอ้ย ดื่มน้ำหน่อยได้ไหม อ่า โอเค อะไร เดี๋ยวนี้ก็ทักทายกันแบบนี้เหรอเป็นบาบาเลียนใช่ไหม เกมผีถ้าไม่เดินไปมันก็จะไม่ มันแค่จะจำสแกร์คุณแล้วก็ไล่ตบหัวคุณเท่านั้นเอง ใช่ไหมทุกคนท่องไว้
เออ
ตายห่าแน่
อะไรอะ หาง
หางอะไรไหน ฮัลโหลครับ
Fuck this shit, I'm out.
หมูแง
ๆ
อ้า อ้า อ้า
ไว้มันไม่ให้กลับละคุณ
กินไม่ได้ กินยากินกินเออนั่นแหละอ้า อ้า มาป้ามาผมพร้อมพุบแล้ว
อืม
อยู่ไหน นี่
อุ้ยฮะ
นี่มาจินี่ โอเค
โคตรเดือด
อุ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับไม่อยู่ก็ได้ครับไม่อยู่ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
อย่า อย่าไม่ไหวนะจริงป่ะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับไม่ต้องมาแล้วครับขอบคุณครับไม่เป็นไรขอบคุณครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ กลัวแล้ว
ก็เมื่อกี้บอกว่าเออให้มาเขาก็มาไง
คือนี่ยังเรียกอยู่เลย
อุ้ยอุ้ยมันมีมาอย่ามันมีมาไอ้อะ
ทางไหนยังไงยังไงมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วไม่ไง มันเดินตามมาด้วย ไม่ได้ เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งได้แค่นี้วิ่งได้เร็วแค่นี้วิ่งได้เร็วแค่นี้มันเดินตามมาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลเปิดประตูได้ไหมเปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ จะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
เย่